สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2012 1.6 ตัว E นะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ กับ Altis ปี 2012 คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 5,400 นะครับ เช็คและชมตรวจสอบดูได้ครับ รถอยู่ที่ศาลายานะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับห้ามพลาดบอกเลยว่าห้ามพลาดขอย้ำ2รอบนะครับ เพราะว่ามือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆ ภายในงามมากๆนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับกับราคา 269,000 บาทนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ ผ่อนยาวผ่อนชิลเน้นใช้งานอึดทนประหยัดดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงก็ต้องรุ่นนี้นะครับเป็นที่สุดของการที่จะนำไปใช้ได้อย่างสบายใจแล้วครับ เช็คและชมตรวจสอบดูได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันสวยๆนะครับ ล้อเดิมโรงงาน ยางดอกลึกใช้งานกันได้อีกยาวครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่ารุ่นนี้อึดทนถึก และใช้ง่ายอะไหล่ไม่แพงดูแลก็ไม่ยากครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ภายในสวยๆ เบาะหนังตึงๆครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ ซ้ายขวากระจกพับไฟฟ้าครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบครับ เช็คและชมตรวจสอบไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครเครดิตดีนะครับ เตรียมเอกสารไปได้เลยครับ รอรับรถได้เลยครับ เช็คและชมไปดูรถทดลองขับได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับสำหรับคันนี้ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าห้ามพลาดและห้ามพลาดนะครับ ดูกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตึงเปี้ยไม่มีใส่ของนะครับ เจ้าของดูแลมาดีมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นรถเต็นท์หลายๆคนชอบถามว่ารถเต็นท์หรือรถบ้าน ผมเรียนง่ายๆแบบนี้นะครับ ใครจะขายก็ได้ครับ ถ้ารถคันนั้นมันถูกใจเรา และสภาพมันดี ซื้อรถมือสองเน้นสภาพเน้นโครงสร้างนะครับ ราคาเรารับได้ก็จัดรับไม่ได้ก็ปล่อยนะครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่าสำหรับ Altis ตัวเนี้ย สุดจริงครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงราคาเปิดมาแบบนี้ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ แนะนำให้ไปเช็ค ไปทดลองขับนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปดูก็ได้นะครับ และถ้าใครพร้อมจบจริงๆ เขาเป็นมือเดียวป้ายแดง ขับไปศูนย์ก็เช็คศูนย์ได้เลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่ดูแลไม่แพงมีหลายเกรดครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Altis ขับนะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจท่านจะได้ประสบการณ์จากคนที่ใช้งานจริงเขาแบ่งปันประสบการณ์ตรงให้กับสมาชิกได้เลยครับ ไม่เชื่อท่านลองไอพิมพ์คำถามไว้สักคำถามหนึ่งก็ได้ครับ รับรองท่านได้คำตอบอย่างยาวและเยอะแน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้นำมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าชอบและสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ แต่เบื้องต้นต้องบอกเลยว่า คันนี้ใหม่และใหม่มากๆครับ ห้ามพลาดนะครับ ขอย้ำ2รอบนะครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล็งหารถใช้งานนะครับ Altis นี่แหละครับ เป็นอันดับหนึ่งและอันดับเดียวที่อยู่ในใจผม ถ้ามีใครถามว่าหารถใช้งานช่วยหารถให้หน่อย ผมจะเล็งไปที่ Vios และก็ Altis ครับสำหรับ Altis ก็เป็นเครื่อง 1,600 นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็นิดหน่อยพอประมาณนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับศาลายา